สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Life and Living Open House รายการที่จะนำเสนอสาระความรู้และเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ที่จะช่วยเติมเต็มชีวิตของคุณให้มีแต่รอยยิ้มค่ะ และท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะคะ ตอนนี้อุ้มอยู่ที่ Grand Valley สุขุมวิทเลี่ยงหนองมน จังหวัดชลบุรีค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่านะคะ ว่าจะร่มรื่นแล้วก็น่าอยู่ขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ โครงการ Grand Valley สุขุมวิทเลี่ยงหนองมน ตั้งอยู่บนถนนเลี่ยงหนองมน ซึ่งเชื่อมต่อกับถนนสุขุมวิทและถนนข้าวหลามสายใหม่ เดินทางไปไหนก็ง่าย สะดวกรวดเร็วทั้งขาเข้าและขาออกเมือง ถือเป็นทำเลที่มีคุณภาพ ใกล้ความเจริญ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ย่านธุรกิจการค้า ตลาดชุมชน นิคมอุตสาหกรรม และเดินทางจากกรุงเทพเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เดินทางไปช้อปปิ้งห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลพลาซาชลบุรี หรือโรบินสันศรีราชา ก็เดินทางสะดวกเพียง สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ห่างจากมอเตอร์เวย์ทางหลวงพิเศษหมายเลข เจ็ด สายกรุงเทพมหานครพัทยา เพียง สิบ กิโลเมตรค่ะ เดินทางไปนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร และเดินทางไปศรีราชา เพียง สามสิบ นาทีค่ะ หรืออยากจะพักชายหาดบางแสน ก็ใช้เวลาเดินทางเพียง สิบ นาทีเองค่ะ โครงการ Grand Valley สุขุมวิทเลี่ยงหนองมน มีพื้นที่ทั้งหมด หกสิบสอง ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบสามจุดเจ็ด ตารางวา มีบ้านทั้งหมดจำนวน สามร้อยห้าสิบหก หลัง ภาพรวมและแนวคิดการออกแบบจะเป็น Grand Valley คืนธรรมชาติให้กับชีวิต ดีไซน์บ้านจะเป็นสไตล์ modern country ออกแบบและใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อคืนความสุขให้กับทุกคนในครอบครัวค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบ้านในโครงการกันดีกว่านะคะ ตามมาเลยค่ะ โดยแบบบ้านแบ่งออกเป็น สาม แบบค่ะ แบบแรก Sapphire บ้านเดี่ยวดีไซน์ใหม่ จัดสรรพื้นที่ให้ความสุขกับทุกครอบครัว พร้อมห้องอเนกประสงค์ บ้าน สอง ชั้น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยสิบสี่ ตารางเมตร ขนาดที่ดินเริ่มต้นประมาณ ห้าสิบแปด ตารางวา แบบที่สอง โทปาส บ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์น ลงตัวทุกพื้นที่การใช้งานที่เพียบพร้อมไปด้วยคุณภาพ เพื่อการอยู่อาศัยอย่างแท้จริง บ้าน สอง ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ พร้อมครัวไทย พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตารางเมตร บนเนื้อที่เริ่มต้นประมาณ ห้าสิบ ตารางวาค่ะ แบบที่สาม โอปอล บ้านคุณภาพสไตล์บ้านเดี่ยวที่ใส่ใจทุกรายละเอียด จัดสรรพื้นที่อย่างลงตัว เพื่อตอบสนองทุกความต้องการ บ้านเดี่ยว สอง ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตารางเมตร บนเนื้อที่เริ่มต้นประมาณ สามสิบเจ็ด ตารางวา นอกจากนี้ภายในโครงการยังจัดให้มีพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้โครงการ อาทิเช่น สระว่ายน้ำ ฟิตเนส และสนามแบดมินตัน แถมยังหมดห่วงกับระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อม ซี ซี ที วี ค่ะ เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ในสไตล์แบบโอปอลค่ะ บ้านแบบ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวตามอุ้มเข้าไปดูกันนะคะ สำหรับที่จอดรถตรงนี้นะคะ ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ สำหรับจอดรถ สอง คันได้แบบสบายๆเลยนะคะ พื้นที่จอดรถนะคะ ก็ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ โครงหลังคาด้านบนนะคะทำไว้ให้เสร็จเรียบร้อย ช่วยประหยัดงบค่าใช้จ่ายสำหรับผู้อยู่อาศัยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เรายังได้ลงเสาเข็มนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับโครงบ้านและนอกจากนี้นะคะสำหรับบ้านค่ะ เรายังรับประกันนะคะ โครงสร้างบ้านถึง ห้า ปีเต็ม และรับประกันวัสดุภายในบ้านอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยล่ะค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ นอกจากที่ด้านนอกนะคะ จะสะดวกสบายแล้วก็สวยงามแบบนี้แล้ว ข้างในค่ะ ยิ่งสวยงามมากขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวตามอุ้มเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ และจุดเด่นอย่างแรกนะคะ ที่อุ้มอยากจะแนะนำค่ะ ก็คือเฟรมอลูมิเนียมประตูนะคะ จากแบรนด์ทอสเทมค่ะ แบรนด์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่กันเสียงรบกวนจากด้านนอกนะคะ ที่จะเข้ามาสู่ในบ้านค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยกันฝุ่นนะคะ และที่สำคัญยังกันน้ำฝนค่ะ ที่จะสาดเข้ามาหรือว่าทำความชื้นเข้ามาสู่ในบริเวณบ้านของเราอีกด้วยค่ะ รวมไปถึงนะคะ นอกจากจุดนี้แล้วกระจกบานนี้ค่ะ ยังเป็นกระจกตัดแสงสีเขียวนะคะ ช่วยลดอุณหภูมิในบ้าน แล้วก็ช่วยลดรังสี ยู วี ที่จะเข้าสู่ภายในบ้านด้วยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในโซนถัดไปค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ที่สังเกตได้เลยค่ะว่าจะมีความกว้างขวางสะดวกสบายนะคะ สามารถที่จะวางโซฟาใหญ่ๆได้เลยนะคะ แล้วก็จุคนนะคะ เวลาที่มีเพื่อนหรือว่านั่งกันดูหนังกันแบบทั้งครอบครัว ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังแบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ ในโซนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นโซนของโต๊ะนั่งทำงานนะคะ ที่หลายๆคนนะคะ สามารถนั่งทำงานได้แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น หรือจะเป็นโต๊ะนะคะ เรียนหนังสือหรือเขียนหนังสือสำหรับน้องๆก็ได้นะคะ นอกจากโซนนี้แล้วนะคะ ขยับมาอีกนิดนึงค่ะ จะเห็นเลยว่าเป็นสัดส่วนชัดเจนนะคะสำหรับในโซนของการทานอาหารหรือว่าวางโต๊ะอาหารนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ค่ะสามารถวางโต๊ะอาหารนะคะ ที่จุคนได้ถึง สี่ถึงหก คนเลยทีเดียวนะคะ มีกระจกบานใหญ่นะคะ ที่มองเห็นบรรยากาศด้านนอกได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันที่ด้านในครัวนะคะ เรามีชุดเคาน์เตอร์นะคะ built-in จาก Index นะคะ มอบให้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งซิงค์ตรงนี้นะคะ หรือว่าเคาน์เตอร์ทำอาหารตรงนี้ค่ะ ตู้เก็บของด้านบนนะคะ ก็มีไว้ให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงนะคะ ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ เพิ่มความสะดวกเมื่อคุณทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถส่งอาหารนะคะ ออกไปที่บานสไลด์ทางด้านนี้ได้เลย โดยไม่ต้องเดินวนออกไปด้านนอกค่ะ ค่ะ และสำหรับพื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ซักล้างค่ะ ที่ทางโครงการนะคะ ปูกระเบื้องไว้ให้อย่างเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ นอกจากนี้ค่ะทางด้านนี้นะคะ เรายังมีระบบท่อสำหรับการฉีดน้ำยาป้องกันปลวก ไว้ให้สำหรับลูกบ้านด้วยนะคะ รวมไปถึงค่ะ เรายังมีระบบป้องกันความชื้น ระบายอากาศใต้บ้านนะคะ ป้องกันความชื้นแล้วก็เชื้อราที่จะเข้าสู่ภายในบ้านด้วยล่ะค่ะ ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ โคมไฟทุกดวงหรือว่าดวงไฟทุกดวงในบ้านนะคะ ยังเป็นหลอดไฟแบบ แอล อี ดี ค่ะ ที่จะช่วยประหยัดไฟถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาถึงด้านบนชั้นสองแล้วนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะพาเข้าไปดูห้องนอนใหญ่ด้านนี้กันเลยค่ะ และนี่คือห้องนอนใหญ่ค่ะ ดูพื้นที่สิคะ กว้างมากๆเลยนะคะ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่นะคะ ขนาด ห้า ฟุต หก ฟุต ได้แบบสบายๆนะคะ สำหรับลูกบ้านนะคะ ก็ยังสามารถที่จะเพิ่มเฟอร์นิเจอร์พวก built-in นะคะ ตกแต่งเข้าไปได้ เรียกว่าประโยชน์ใช้สอยพื้นที่ด้านบนตรงนี้กว้างแล้วก็ใหญ่มากๆเลยละค่ะ ค่ะ และทางด้านนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้อยู่อาศัยนะคะ เราได้มีนะคะ ระบบทีวี ระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี ค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกนะคะ ในการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงสวิตช์ไฟนะคะ แล้วก็ปลั๊กไฟต่างๆนะคะ ก็เป็นจากแบรนด์ฮาโก้ด้วยล่ะค่ะ และนี่คือในส่วนของห้องน้ำนะคะ ที่อยู่ในห้องนอนใหญ่ค่ะ สุขภัณฑ์ทุกชิ้นนะคะ เป็นสุขภัณฑ์จากแบรนด์โคเลอร์ค่ะ รวมไปถึงประตูที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นประตู ยู พี วี ซี ค่ะ เป็นประตูที่ป้องกันน้ำแล้วก็ลดการบวมของประตูด้วยล่ะค่ะ ตอนนี้ค่ะเรามาอยู่ในห้องนอนเล็กกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นห้องนอนเล็กนะคะ แต่ว่าขนาดก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ สามารถที่จะวางเตียงขนาด สาม ฟุต หรือ สามจุดห้า ฟุต ได้แบบสบายๆ หรือว่าจะวางเพิ่มตู้เสื้อผ้าสวยๆนะคะ โต๊ะเขียนหนังสือสำหรับน้องๆก็ยังวางได้นะคะ หรือสำหรับท่านใดค่ะ ที่อาจจะไม่มีเด็กๆ ยังไม่มีลูกนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนห้องนี้ค่ะ เป็นห้องทำงานหรือห้องหนังสือก็ได้นะคะ ค่ะ และนี่คือห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้ค่ะ ถูกแต่งเอาไว้ในสไตล์แบบน่ารักน่ารักนะคะ หวานๆสำหรับน้องผู้หญิงค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ นอกจากที่จะเป็นประโยชน์ใช้สอยสำหรับเป็นห้องนอนเล็กสำหรับเด็กๆแล้วนะคะ บางท่านค่ะอาจจะปรับเปลี่ยนห้องนี้นะคะ เป็นห้องทำงานหรือว่าเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าก็สามารถทำได้นะคะ สำหรับพื้นที่ด้านข้างของบ้าน และพื้นที่ด้านหลัง ซึ่งทางโครงการปูกระเบื้องไว้แล้ว เพื่อประโยชน์ใช้สอยต่างๆ หรือสำหรับทำกิจกรรมของครอบครัวค่ะ ส่วนบริเวณหน้าบ้านยังทำกล่องจดหมาย และที่ทิ้งขยะ พร้อมฝาปิดอลูมิเนียม เพื่อความสะดวกสบายสำหรับทุกบ้านค่ะ และนี่คือทั้งหมดของโครงการ Grand Valley สุขุมวิทเลี่ยงหนองมน จังหวัดชลบุรี เพื่อชีวิตที่ดีกว่าคุณภาพที่เราเลือกสรร และยังสามารถสัมผัสกับบรรยากาศที่ร่มรื่น โอบกอดด้วยไอหมอกแห่งขุนเขา ผสมผสานกับความสะดวกครบครันตามวิถีคนเมือง สะดวกสบายในเรื่องของการเดินทาง และที่สำคัญยังขยับชีวิตเข้าใกล้ธรรมชาติ กับสวนสาธารณะขนาดใหญ่ หรือท่านใดอยากจะซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศ ก็เหมาะมากๆเลยล่ะค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจโครงการของเรา เราเป็นผู้นำทางด้านอสังหาริมทรัพย์มายาวนานกว่า สามสิบ ปี สามารถเข้าชมที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลฟ แอนด์ ลีฟวิ่ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือที่เบอร์ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ แล้ววันนี้หมดหน้าที่ของอุ้มแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ